ล้มหัวกลท้มกระเท็บเข่าซ้เป็นจดำแเขวาหัวเข่าอีกข้างกับไปมีเดี๋ยวเลือก่อนไม่ต้องป๋องแปง Trăm, Trăm nghe Són tròn thẻ tay lót láng nám bao láng ao phun ờ lúc trên trên mẹ, mẹ lìp ท่าจำเป็นแน่ใจอะไรนะคะแน่ใจหายของแต่งหน้าลักหยุดปักง ขอบคุณค่ะ